ใครบ้างนะที่เราควรจะจดจำนะ ในชีวิตของเรา เอ้ยด่านเห็นบ่เรียนไปเรียนมา หนึ่ง คนที่คอยนะช่วยเหลือเราเวลาวันที่เรา ลำบากหรือไม่มีตังค์นั่นเองค่ะ สองคนที่ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข เขาก็ยังคอยปลอบใจเราให้เรายิ้มได้แล้วก็ให้เราสู้ต่อนะคะ สาม อยู่ใกล้นะคะคนแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะตามหลักกฎแรงดูดกฎจักรวาลเช่นครูบาอาจารย์ค่ะหรือ พ่อแม่ของเราจริงๆนะอยากจะเป็นข้อหนึ่งด้วยซ้ำนะ สำคัญเลยคือพ่อแม่ของเราแหละผู้มีพระคุณค่ะนะเพราะถ้าไม่มีพ่อแม่ของเราแล้วอ่ะก็ไม่มีตัวเราเช่นกันค่ะนะ วันนี้จะคิดจะทำอะไรอ่ะก็ให้นึกถึงหน้าพ่อแม่เข้าไว้นะคะทุกคน เช่น ตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่ามีใคร เขา มาว่าร้ายเราก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ผิดอย่างที่เขาว่าเราไม่ต้องไปใส่ใจนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าหากว่าเราผิดจริงเราก็ต้องแก้ไขตัวเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะเพื่อตัวเราเองค่ะไม่ใช่เพื่อใครเลยนะเพื่อนๆบางทีคนเราอ่ะนะก็ต้องรู้จักการให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยคนอื่นด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราไม่เป็นเราไม่สวยเราไม่หล่อเราไม่เก่งไม่เกี่ยวกับใบหน้าเลยในการสร้างตัวตนในการออกมาทำความดีต่างๆวันนี้เรามาเป็นแสงสว่างสัก1แสง10แสง5แสง100แสงล้านแสง1แสงนั้นน่ะคุณจะมีคนสักนะ ถ้าคุณทำไม่หยุดอ่ะ คุณอาจจะมีคน แค่ 1,000 คน ที่เขารักคุณจริง แค่นี้คุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะหรือในธุรกิจการงานของคุณได้แล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากว่าวันนึงวันเนี้ยเราเพิ่งเริ่มทำอะไรแล้วอ่ะมันเกิดกับตัวเองไงจริงๆพี่ไม่ได้ท้อนะมันก็มีท้อเหมือนกันแหละทุกคนมันเหนื่อย เช่นอย่างมาขายสังขยาเนี่ยเรายกของหนักแล้วมันหน่วงหลังเราแล้วเราก็แบบโดนเขาว่าด้วยแหละนะเราก็เลยแบบ มันมีความรู้สึกว่า เราอยากจะกลับมาทำออนไลน์ให้ปัง แต่ในกรณีที่เรายังไม่ได้มีตังค์เนี่ยเพื่อนๆเราก็ต้องทำเช่นเราต้องทำควบคู่กัน2อย่าง ใครเขาจะว่าเรายังไงก็เรื่องของเขาก็มันเป็นถูกต้องแหละที่เขาจะว่าเราก็คือเรื่องของเขานะ วันนี้คนเราอ่ะอย่ามองกันที่การแต่งตัวนะเพื่อนๆนะ บางทีอ่ะคนเราอ่ะ เขาแต่งตัวซอมซ่อ แต่ว่าเขามีตังค์เยอะกว่าเราก็มีเขามีทุกสิ่งทุกอย่างก็มี การแต่งตัว ดูดี มันก็เป็นการที่เสริมความสวยความงามความหล่อบุคลิกให้เราดูดีดูหล่อดูสวย แต่ ทัศนคติต่างหากที่น่าควรคบนะอยู่ใกล้คนคิดบวก อยู่ใกล้คนที่ให้กำลังใจเราในยามที่เราท้อเราไม่มีกำลังใจ อย่าอยู่ใกล้คนที่แบบคอยแต่นินทาว่าร้ายเราคอยที่แต่จะเหยียบเรา อยู่อย่างนั้น คนแบบเนี้ย คุณน่ะเอาตัวออกห่างถึงแม้ว่าเขาว่าเราเห็นแต่ผลประโยชน์ส่วนตนนะบางคนอาจจะว่าเราอย่างนี้ก็แล้วแต่ พี่อยากให้กำลังใจทุกคนว่า ตัวนี้ก็เจอไงก็ไม่เป็นไร วันนี้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้มแข็ง เราต้องเข้มแข็งเท่านั้นค่ะเพื่อนๆเราถึงจะเอาชนะหมู่มารความกล้าหาญความเข้มแข็งความสตรอง ความ อ่อนน้อมถ่อมตน ในตัวเรา ก็พอแล้ว ส่วนใครเขาจะว่าเราไงก็ช่าง พี่ก็มีนะพี่ก็ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในใจของพี่นะหรือแม้กระทั่งเราสวดคาถาพระจักรพรรดิคาถาเงินล้านใช่ไหมเวลาเราไปค้าขาย เราก็บอกหลวงพ่อเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หนูขอโทษที่หนูอ่ะเคยบอกว่าหนูจะทำสัจจะนี้แต่หนูอ่ะยังทำไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งหนูทำออนไลน์อ่ะสำเร็จ หนูอ่ะ จะเอาเงินส่วนหนึ่งในการทำออนไลน์นี่แหละไปพิมพ์สมุดธรรมะ แจกจ่ายคนเหล่านั้นให้เขาได้ไปสวดเชื่อไหมเราเคยแจกเขาไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนเขาจะสวดหรือเปล่าก็แล้วแต่เขา ทุกคนวันเนี้ยมีคนมาให้ยารักษาจิตใจของคุณจิตใต้สำนึกคุณหรือพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาบอกคุณว่าสวดมนต์สิแต่คุณไม่สวดไม่มีใครช่วยคุณได้นะ สิ่งสำคัญคือการสวดมนต์ถ้าคุณอยากเฮงอยากปังอยากรวยคุณไปดูช่องที่แบบพระท่านสอนอะ เกี่ยวกับเรื่องการสะสมบุญเนี่ย คุณจะได้รู้ว่า คนที่เขาปฏิบัติจริงๆอ่ะคนที่ท่านปฏิบัติหรือเป็นครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยที่เรียนรู้กฎแรงดูกฎจักรวาลน่ะที่เราติดตามไม่ว่าจะเป็นครูลุงหรือแม้กระทั่งคลิปมหากาพย์20วันเนี่ย ครูประสบความสำเร็จตอนนี้แบบ มีธุรกิจ300ล้านอ่ะ มันเกินจากคนมีเงิน20บาท สิ่งหนึ่งที่พี่เจอกับตัวเองค่ะห้ามอ่อนแอเพื่อนๆอ่อนแอได้เว้ยถ้ามันไม่ไหวแต่ไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้นะ ถ้าเราจะร้องไห้ถ้าเราจะเสียใจไม่ต้องให้ใครรู้ก็ได้นะ แล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวเสียใจอยู่คนเดียวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องให้ใครรู้อ่ะ ถ้ามันไม่ไหวอ่ะเราไม่ต้องมาแบบ ทำให้ใครเห็นก็ได้นะเวลาเราอ่อนแอ คนเก่งคนสตรองคนดีที่เขาอยากทำอะไรให้สำเร็จอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่มีน้ำตานะเว้ยแต่เขาไม่ทำให้ใครเห็นแค่นั้นเอง เราเคยขายของออนไลน์มาก่อน กว่าเราจะขายดีขายปังอ่ะ จากที่มัน จะขายไม่ดีอ่ะก็ขายดีอ่ะเพราะความพยายามอ่ะเพราะความลงมือทำไม่มีหยุดอ่ะแล้วก็คิดบวกว่าจะขายดีขายปัง ผลสุดท้ายก็ขายดีขายปัง แต่บอกเลยว่า คือยอมรับนะว่าแต่ก่อนพี่เป็นคนกล้ามากนะเพื่อนๆ ที่กล้าที่จะแนะนำบางทีมีสบู่ล้างหน้าอยู่ในตัวเงี้ยยังไม่กล้าแนะนำใครเลยนะเพราะว่าเรามันคือแบบว่ามันเพิ่งใช้7 วันเองอ่ะก่อนหน้านี้เคยใช้ก็จริง เราก็ไม่ก็แบบเหมือนไม่กล้าแนะนำเราก็เลยคิดอยู่ว่าเฮ้ย เราจะมาเปลี่ยนขายอะไรดีวะที่แบบ สงสัยต้องขายกันแดดแน่เลยเพราะว่ากันแดดเราขายของตากแดดไงทุกคนถ้าเราใช้กันแดดหน้าเราจะสวยขึ้น เราสามารถไปขายให้เขาเขาคงจะเชื่ออะไรประมาณนี้ยังคิดว่าต้องขายกันแดดหน้ากันแดดตัวดีดีไหมอะไรประมาณนี้ยังนั่งคิดอยู่เนี่ย ว่าจะขายอะไรดีวะ เพราะว่าเราทำงานต้องไปขายของตากแดดอ่ะ มันน่าจะขายให้ลูกค้าเราได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้มีรายได้ไปกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้มีใครเกลียดเราใช่ไหมเพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจทำตัวเองให้มีความสุข ถ้าคุณเป็นมัวแต่นั่งแคร์ว่าใครเกลียดเรา บางทีเขาอาจจะไม่ได้เกลียดเราก็ได้คิดไปเองก็มีอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านมาหมดแล้วเพื่อนๆพยายามเลยค่ะถ้าอยู่กับตัวเองได้อยู่ค่ะ กอดตัวเองขอบคุณบอกรักตัวเองอยู่กับตัวเอง นอนเหยียดขาตัวตรง แล้วแต่จะอยู่ท่าไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆอยู่กับตัวเองอ่ะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าโหการที่เราคุยกับตัวเองเนี่ยมันก็แบบมีความสุขจริงเนาะ การที่เราไม่ต้องไปรับรู้เรื่องอะไรของคนอื่นมากมายอ่ะ มันช่างมีความสุข ครูบาอาจารย์พี่สอนเสมอก่อนนอนทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกดดันอะไรตัวเองแล้วนะ ก่อนนอนเนี่ยให้รู้สึกแบบมีความสุขผ่อนคลายหรือสวดมนต์ค่ะ รู้สึกแบบ เหมือนแบบจิตวิญญาณเรากำลังลอยอยู่บนอากาศอ่ะรู้สึกแบบ โล่งโปร่งสบายไม่ต้องกดดันไม่ต้องเหนื่อยมากทำงานง่ายๆสบายๆ สำเร็จได้ง่ายสบายๆหรือไปขายของมันเหมือนจะเหนื่อยนะก็รู้สึกแบบโอ้ ไม่ได้เหนื่อยเลยนะ รู้สึกไม่เหนื่อยรู้สึกมีความสุขสนุกกับมัน สนุกรักกับงาน ใครจะรักก็รักใครไม่รักก็ช่างมันที่คิดแบบนี้ค่ะนะ <laughs> ฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉัน พอละนะบางทีอ่ะ คนเรายอมรับตัวเองดีกว่าไม่ยอมรับนะเว้ยว่าเราอ่ะเป็นคนแบบนี้แหละนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ เหมือนว่า แต่ว่าเราตรงโปรแกรมเองก็ให้ฉันเป็นคนยิ้มเก่งร่าเริงเบิกบานสตรอง มีทัศนคติดี คิดดีพูดดีทำดี คุณฝึกบอกตัวเองแบบนี้ทุกวันทุกวันมันจะเป็นแบบนั้น ฉันอารมณ์ดี ฉันตลกเฮฮาเป็นคนตลก ฉันเป็นคนตลก ฉันเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนยิ้มสวย ฉันเป็นคนที่ พูดจาดี น่ารัก ตั้งแต่ต่อหน้าและลับหลัง บอกตัวเองค่ะ ฉันเป็นคนจริงใจและซื่อสัตย์มากๆ ฉันทำดียิ่งได้ดี ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันหาเงินเก่ง ฉันเก็บเงินเก่ง วันนี้ขายได้เท่านี้ พรุ่งนี้เอาใหม่ คิดแบบนี้ พรุ่งนี้ตั้งเป้าใหม่ ตั้งเป้าพรุ่งนี้ไม่ได้เมื่อลืนตั้งใหม่